พรานใหม่หัวใจระห่ำ ตอนที่ห้า ถล่มโขลงช้าง ทิวไผ่ฝั่งตรงข้ามต้องลมพัดไหววูบเสียงสู้ซ่าสบายหู อากาศปลอดโปร่งหายใจได้เต็มอกเต็มท้อง บรรยากาศอันแสนสุขสงบตามประสาป่าดงพงไพรบวกกับข้าวปลาอาหารที่ไม่จำเป็นต้องหุงหากองไฟก่อไว้เพียงเพื่อต้มน้ำชงชากาแฟหลังอาหาร นั่นเป็นความสุขที่หลั่งออกมาทำให้คณะเจ้าสัวและสองคนสนิทแช่มชื่นจนลืมเรื่องราวของภารกิจไปชั่วขณะ ไอ้วันนั่งปั้นข้าวเข้าปากไม่แตะกลับเลยสักคำเดียว แน่ละทุกอากัปกิริยาเช่นคนเหม่อลอยของมันย่อมเป็นที่สังเกตเห็นและรู้สึกได้ไม่ว่าแก่ใครก็ตาม แต่ไม่มีคนใดเลยจะเอ่ยถามเพราะรู้ว่าไอ้วันคงไม่ตอบตามจริงทั้งหมด เช่นนั้นแล้วจึงปล่อยเลยตามเลยไม่ซักไซ้ไล่เลียง อุปนิสัยของพรานละห่ำผู้นี้หากอยากพูดมันจะพูดเองไม่ต้องให้ใครเสียเวลาเปลืองแรงง้างปากนั่นคือสิ่งที่ทุกคนยกเว้นพรานหลานคิด ซึมเคียวคิดอะไรอยู่ล่ะ คิดถึงอีแตงอ่อนหลานข้าหรือ เพียงได้ยินชื่อสาวเจ้าไอ้วันหันขวับทั้งหน้าทั้งหูแดงเรื่อ แต่ก็เพียงชั่วประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ พลานหลานถอนใจยาวกล่าวต่อปานรู้ใจ เรื่องเมื่อคืนละสิพี่สมอะไรของเองนะ ใช่ตา ไอ้วันตอบเสียงแผ่ว แต่ไหนแต่ไรฉันไม่เคยฝันแบบนั้นเลย ครั้นแล้วไอ้วันก็เลิกคิ้วราวกับจะคิดอะไรได้ คำพูดของพลานหลานที่บอกแก่มันเมื่อคืนที่ผ่านมามันลืมไปเสียสนิท ประเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะบอกเอง แต่ไอ้วันเอ้ยเมื่อครู่นะไม่ใช่ความฝันหรอกนะ ตา เออเออเออรู้แล้วรู้แล้วจะบอกเดี๋ยวนี้ล่ะ พลานหลานว่ายกมือปรามเตือนให้รู้ว่าไม่ต้องทวง เจ้าสัววันชัยบุญส่งและจ่ายศมองทั้งสองคนกลับไปมา เรื่องเมื่อคืนจะบอกเดี๋ยวนี้นี่มันอะไรกันสองพรานต่างวัยมีความลับที่ล่วงรู้กันเพียงลำพังงั้นหรือ ที่เอ็งฝันถึงเอ่อชื่ออะไรนะไอ้ปีศาจตนนั้น ชื่อสมใช่ไหม นั่นน่ะไม่ใช่ความฝัน มันกับนางพรายเมียมันมาหาเองที่นี่จริงๆมันขอเข้าเขตบ้านกับข้าก่อนไปปลุกเองนั่นแหละ ตกลงยังไง ตกลงคือฉันไม่ได้ฝันไปจริงๆหรือ แล้วทำไมพอตื่นมาแล้วฉันถึงอยู่บนบ้านเราตา ไอ้วันตั้งกระทู้สิ่งที่พลานหลานบอกมันย้อนแย้งชวนเวียนหัวมันก็ เอ้ยพูดยากว่ะเอาเป็นว่าด้วยอำนาจอะไรก็แล้วแต่ที่ปีศาจตนนั้นมี มันทำได้ก็แล้วกัน แล้วพี่สมจะมาหาฉันอีกไหม ข้าก็ตอบไม่ได้ว่าวันเอ้ย มันบอกอะไรเองไว้ก็ให้เชื่อฟังก็แล้วกัน แม้มันจะไม่ใช่มนุษย์แต่ข้าก็จับสัมผัสได้ว่ามันรักใครเองดังน้องแท้ๆดังลูกในไส้ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่ยอมเสี่ยงข้ามเขตมาหาถึงที่นี่หรอก เอ็งมีพี่ชายที่ดีนะไอ้วันเอ้ยถึงมันจะไม่ใช่คนก็เถอะ เพียงเท่านั้นเองเจ้าสัววันชัยก็เข้าใจทุกอย่างใช่แต่ไอ้วันคนเดียวที่ปีศาจไอ้สมมาหา กับตนมันก็เคยมาเพียงแต่ข่มขู่เสียขวัญกระเจิง ถ้าหากมาหาไอ้วันแล้วไม่ได้ปรามจนไอ้วันอิดออดไม่มาด้วยแสดงว่าพี่ชายปีศาจของมันไฟเขียวแล้ว จังหวะนั้นก็รั้งแขนจ่ายศและบุญส่งซึ่งทั้งคู่ตั้งใจจะถาม สายหน้าเป็นเชิงปฏิเสธและจะเล่าให้ฟังทีหลัง เสร็จภารกิจเรื่องปากท้องพลานหลานบอกให้ทุกคนพักผ่อนเสียให้เต็มที่ในระยะเวลาที่เหลือบ่ายสองตรงจะออกเดินทางอีกครั้งโดยต่อจากนี้จะเป็นเส้นทางสุดโหดหิน ทางด่านราบเรียบสบายแข้งขาไม่ต้องถามถึงแรงมีเท่าไหร่เก็บไว้แค่ไหนจะหมดไปกับการปีนป่ายซึ่งเรียกได้ว่าแทบจะเป็นทั้งหมดของการเดินทางจนกว่าจะค่ำ ซ้ำยังต้องแข่งกับเวลา ก่อนหกโมงเย็นหรือก่อนฟ้ามืด ทำอย่างไรก็ได้ให้ขึ้นไปถึงลานกว้างของภูเขาด้านหน้าซึ่งแลดูไม่ไกลนัก อย่าได้ไว้ใจลูกตาตัวเองเชียวนะนาย ฉันเล็งดูแล้วหอบเป็นหมาทีเดียวละกว่าจะขึ้นไปถึง ไอ้วันบอกก่อนเอนกายลงนอนหนุนย่ามแขนซ้ายก่ายหน้าผากมือขวาไม่ห่างจากปืนเกินคืบ เพียงครู่เดียวเท่านั้นไม่เกินถอนใจยาวได้สองสามเฮือกก็มีอันตาเหลือกดีดตัวผาง แรงสั่นสะเทือนปริศนาที่แม้จะเป็นเพียงน้อยนิดแต่มันก็รู้สึกได้ ก่อนที่ใครจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นไอ้วันจัดการเทน้ำลงกระบอกไม้ไผ่ที่ตัดไว้เป็นแก้ววางลงกับพื้นตรงหน้าซึ่งคะเนว่าระนาบที่สุดแล้ว และนั่นเองเพียงมันเห็นระลอกน้ำในกระบอกมันก็หันไปร้องเตือนคนอื่นๆเสียงดังลั่นเร็วนายหาที่หลบก่อนจะไปตรงไหนก็ได้เอาที่สูงๆเข้าไว้ อะไรไอ้วันอะไรกัน จ่ายศถามเสียงตื่นถึงอย่างนั้นก็เร่งปฏิบัติตามที่พรานหนุ่มบอกคนอื่นๆก็เช่นกันมีอะไรบางอย่างกำลังมาพื้นสะเทือนเชียวฉันกลัวจะเป็นช้างนั่นนั่นนั่นฟังสิฟังสิฟัง ขาดคำเสียงป่าแตกโครมครามพร้อมเสียงแปรแปรนอันเป็นอัตลักษณ์ของเจ้าป่างาขาวก็ลั่นมาจากทางทิศเหนือซึ่งเยื้องกับภูเขาที่พรานหลานบอกไว้ว่าจะต้องปีนขึ้นไป ตรงนั้นนายพากันขึ้นไปหลบอยู่บนโตรกหินนั่นซะ ให้มันสูงมันใหญ่ยังไงก็ทำอะไรพวกนายไม่ได้ถ้าอยู่บนนั้น ตาฝากพวกนายทีพาพวกนายขึ้นไปที เออเออเออ พลานหลานรับคำทันทีพร้อมวิ่งสุดฝีตีนตรงไปยังโตรกหินตอนหนึ่งห่างออกไปไม่ไกลนัก แม้มันจะสูงปีนป่ายลำบากแต่ฟังจากเสียงป่าแตกหากทำเต็มที่อย่างไรก็คงขึ้นไปได้ทัน ไปถึงก็ทั้งดันทั้งดุลให้คณะเจ้าสัวปีนขึ้นไปโดยไวตนเองจะรั้งท้ายรอไอ้วันมาก่อนทว่า อ้าวไอ้วันมาเร็วๆสิวะมัวทำอะไรอยู่ ตาขึ้นไปเลยขึ้นไปอยู่กับพวกนายเลยทางนี้ฉันจะจัดการเอง พร้อมกันนั้นไอ้วันก็วิ่งไปอีกทางใช้เท้าเตะกองไฟเสียให้กระจายหม้อไหตะไลโป๊ะปลิวว่อน ส่วนตัวเองเบี่ยงหลบอยู่หลังรากมะเดื่อใหญ่ มันใหญ่พอจะปิดบังร่างผอมบางของไอ้วันให้พ้นจากสายตาของผู้บุกรุกซึ่งพุ่งตะลุยป่าแตกมาจากฝั่งตรงข้าม อือหือ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่วะโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรที่ว่าไม่ธรรมดาพลัน เจ้าสัววันชัยถามพร้อมกันนั้นสองมือก็กุมซี่โครงไว้เพราะเหนื่อยจัด อยู่ไม่อยู่พลานชลาเมื่อปีนขึ้นมาแล้วแลไปชื่นชมไอ้วัน ตอนนี้พวกตนปลอดภัยแต่พลานหนุ่มเลือดร้อนเล่าน่าเป็นห่วง เช่นนั้นแล้วอะไรกันที่บอกว่าไม่ธรรมดา ก็พลานของท่านเจ้าสัวนั่นละดูสิ ดูที่ที่มันหมอบรอควันไฟบอกชัดว่าเป็นทิศทางใต้ลม ซ้ำมันยังจงใจไม่ดับไฟตามวิสัยพลาน เมื่อเจอช้างป่าบุก แล้วมีเวลาพออีกด้วยมันจงใจทิ้งร่องรอยเอาไว้ มันจงใจให้ไอ้โขลงช้างนั่นรู้ว่าอีกไม่กี่อึดใจก่อนที่พวกมันจะโผล่มาตรงนั้นมีคนอยู่ ไอ้วันมันทำแบบนี้คิดได้อย่างเดียวเท่านั้น พลานหลานหยุดเว้นวรรคอยู่ครู่หนึ่งหาใช่ให้คนอื่นตั้งกระทู้แต่เพราะต้องกลืนน้ำลายเพราะคอแห้งมันตั้งใจจะล้มไอ้ที่บุกตะลุยโครมครามเข้ามานั่นละใจมันได้โว้ยใจมันได้วะ ทางด้านไอ้วันจัดการสับเปลี่ยนกระสุนมือเป็นระวิง เรมิงตันแปดเจ็ดศูนย์ Tactical ความยาวลำกล้อง สิบแปดจุดห้า นิ้วคืออาวุธคู่กายไอ้วันที่จ่ายศให้เอามาใช้แทนกระบอกเก่า ปืนใหม่ของไอ้วันกระบอกนี้จ่ายศจัดการแต่งมาเรียบร้อยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน ปากกระบอกเป็นแบบไซลินเดอร์คือสามารถยิงได้กับกระสุนทุกแบบเรียกว่าจะเป็นการล่าสัตว์หรือป้องกันตัวปืนกระบอกนี้อยู่ในมือของไอ้วันเข้ากันเป็นที่สุด ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ยังขัดใจอยู่เนืองๆเพราะไม่ชินมือแต่จำใจต้องใช้เพราะจ่ายศบอกแกมบังคับ ข้ามั่นใจในฝีมือเองนะไอ้วันเห็นกันอยู่ แต่ถ้าวันข้างหน้าอันตรายที่เข้ามาทำร้ายเองหรือเจ้าสัวมันไม่ให้เวลาเองหักคอปืนเปลี่ยนกระสุนเล่าเองจะทำยังไง ยิงไปนัดหนึ่งเปลี่ยนไม่ทันก็ฟาดเอาหรือ เชื่อข้าเถอะเอาไปเอาไปมันเป็นปืนที่ข้าเคยใช้มาก่อนดีทีเดียวเหมาะกับเองทั้งคนทั้งปืนพยศพอกัน ขอบใจเลยลุงยศทีนี้ละง่ายเชียว ไอ้วันครางระหว่างที่ยัดกระสุนสลับกันระหว่างลูกสลักหรือลูกโดดกับ เอส จี เก้า เม็ดตะกัวจนครบแปดนัด ไม่ใช่ว่ายัดใส่มั่วๆแต่มันคำนวณเอาไว้ดีแล้ว ป่าแตกระงมก้องใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกคนที่อยู่บนโตรกหินซึ่งสูงขึ้นไปจากพื้นราบที่นั่งรวมกันเมื่อครู่รวม หกเจ็ด เมตรต่างก็ระส่ำระสายหายใจไม่ทั่วท้อง ยิ่งได้เห็นดงไม้แหวกเป็นทาง บางต้นล้มครืนเกาะเกี่ยวกันจนเกิดช่องว่าง เผยเขาลูกย่อมๆสีน้ำตาลบ้างดำบ้างลอดผ่านวูบไหวยิ่งใจเสีย ไม่ต่ำกว่าสิบตัวกระมังไอ้ช้างโขลงนั้น พวกตนอยู่ด้านบนอย่างไรเสียก็ปลอดภัย อย่างที่เจ้าสัววันชัยคิด แต่ไอ้วันเล่านอกจากไม่ตามมาแล้วยังเอาตัวเข้าล่อ เข้าใจอยู่ว่ามันระห่ำแต่ควรจดจำเอาไว้บ้างว่าคนเราเกิดมาตายได้ครั้งเดียว วันพลานวันไอ้วันขึ้นมาเร็วขึ้นมาก่อนที่พวกมันจะมาถึง เจ้าสัววันชัยตะโกนเรียกพลานคู่ใจคนใหม่ด้วยความเป็นห่วงสุดแสนจะพรรณนา ทว่าเจ้าตัวกลับทำสัญญาณมือให้เงียบเสียงเสีย และทันทีที่ไอ้วันสาวกระโจมปืนความเงียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นพลันปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณทันที ทางไหน พวกมึงจะโผล่มาทางไหน ไอ้วันคลางตั้งกระทู้ถามกับตนเองด้วยเสียงที่มีดังเกินไปกว่าการกระซิบ เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะช้างที่ว่าดูท่าจะฉลาดเป็นกรดเสียงตะโกนของเจ้าสัววันชัยเสียงสาวกระโจมมืออันเป็นเอกลักษณ์ของปืนลูกซองแบบ pump action ทำให้มันหยุดทำการบุกโจมตี และไอ้วันเชื่อเหลือเกินว่าเวลานี้ใช่แต่ตัวมันที่กำลังซุ่ม ช้างบ้าโขลงนั้นเองก็กระทำในกิริยาเดียวกัน หลังม่านพฤกษาเขียวขจีตอนใดตอนหนึ่ง ดวงตาเล็กหยีของพวกมันคงกรอกไปมาช้าๆมองหาเหยื่อ แม้จะไม่รู้ถึงจำนวนศัตรูที่อยู่ที่ซุ่มซ่อนซ้ำทิศทางลมก็ยังไว้ใจไม่ได้ แต่ไอ้วันกลับไร้ซึ่งอาการหวั่นไหวใดๆ ใจมันนิ่งสนิทดุจผืนน้ำไร้แรงกระเพื่อม ช้างก็ซุ่มคนก็ซุ่ม ศึกครั้งนี้เปิดหัวด้วยการกดดันทางจิตไม่ใช่ศาสตร์กระสุน ทันทีนั้น แกรบ เสียงกิ่งไม้แห้งหักแว่วมาเบาๆราวกับผู้กระทำไม่ได้ตั้งใจ แต่มันเกิดขึ้นแล้วเสียงเพียงแค่นั้นก็ชี้ชัดให้ไอ้วันรู้ถึงตำแหน่งหนึ่งในศัตรูแล้ว มันยิ้มเหี้ยมถอนใจเบาๆอยากจะหัวเราะให้ฟันหักกับความซวยที่ไม่รู้จะบอกว่าซวยยังไงเพราะเสียงที่ว่าดังอยู่ด้านหลังไอ้วันห่างออกไปไม่น่าจะเกินสิบหลานี่เอง แน่นอนว่าทุกคนที่อยู่บนโตรกหินล้วนเห็นได้ชัดเจนว่าห่างจากไอ้วันไปไม่เท่าไร ช้างใหญ่ตัวหนึ่งค่อยๆเยื้องย่างออกมาจากซุ้มทุมพุ่มไม้ กริยาของมันผิดแผกจากช้างป่าทั่วไปเมื่อเห็นศัตรู ปกติต้องเหยาใส่ไม่ก็ม้วนงวงหูพับไปด้านหลังแล้วส่งเสียงแปลนลากยาวเป็นการข่มขู่และพุ่งเข้าโจมตี แต่ไอ้ช้างตัวนี้ ช้างใหญ่งาสองข้างยาวร่วมเมตรเศษตัวนี้กลับต่างออกไป มันค่อยๆย่องเข้าหาเหยื่อปานเสือปานสาง พลานหลานคิดไปแล้วว่าไอ้วันคงไม่รู้ตัว ตวัดลูกซองผู้ใหญ่บ้านเล็งลงมาทันที แต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อคนด้านล่างส่งสัญญาณว่าอย่า ยิงเลยสิพลานรออะไรเดี๋ยวไอ้วันก็ขี้แตกตายไม่รู้ตัวเท่านั้น ไม่หรอก พลานหลานว่าลดปืนลงมันรู้ตัวแล้วมันเพิ่งบอกฉันหยกๆเมื่อครู่นี้เอง ยังไงอะ ฟังสิ เงียบทุกคนเงียบเงี่ยหูฟังสิ่งที่พลานหลานพูดถึง จี๊ดจี๊ดเสียงเล็กแหลมคล้ายว่าจะเป็นกระรอกหรือหนูก็ไม่อาจทราบแว่วแผ่วมาจากด้านล่าง และเมื่อทุกคนมองไปที่ไอวันอีกครั้งก็พบว่าต้นตอก็คือพลานหนุ่มใจเกินร้อยด้านล่างนั่นเองที่เป็นผู้เลียนเสียง ไม่เท่านั้นไอ้วันยังกระดิกนิ้วชี้ขวาเหมือนจะให้มองไปยังทิศทางที่ต้องการ และแล้วทุกสายตาต่างก็เบิกกว้างตะลึงลานขนคิงลุกเป็นเช่นไรสถานการณ์ตอนนั้นใช้ได้ดีที่สุด อีกฟากของมะเดื่อใหญ่ซึ่งเหลี่ยมมุมบดบังจนไอ้วันมองไม่เห็นช้างป่าสามตัวย่องออกมาจากพุ่มไม้ช้าๆและดูท่าจะยังมีอีก ไอ้วันส่งสายตาเอียงหน้าถามพลานหลานว่ามีเท่าไหร่ พลานชลายกมือขึ้นตอบโดยไวคลาแรกชูสามนิ้วและเพิ่มเป็นสี่นิ้วห้านิ้วตามลำดับ เห็นแบบนั้นไอ้วันถึงกับกลืนน้ำลายฝืดคอยักคิ้วหลิ่วตาว่าไอ้สี่ห้าตัวนั้นให้คนข้างบนจัดการกันไปก่อน ส่วนตัวไอ้วันจะเล่นไอ้ตัวข้างหลังที่ย่องเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นสาบโคลนเจือตามลมแล้วเวลานี้ ในที่สุด เสียงเจ้าป่าพญางาคู่แผดก้องจนแสบแก้วหูเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ไอ้วันพลิกตัวนอนหงายนิ้วชี้ขวารั้งไกเรมิงตันแปดเจ็ดศูนย์ทำงานตามที่นายใหม่สั่งไม่มีติดขัด ด้วยองศาที่เป็นมุมเสย ผนวกกับช้างเจ้าเล่ห์ม้วนงวงแงนหน้าร้องลั่นประกาศศักดา ลูกสลักหรือลูกโดดซึ่งเป็นปลอกแรกในรังเพลิงเจาะเข้ากลางระหว่างกรามอันใหญ่โตของมันทันที อานุภาพลูกซองแต่งซ้ำยังแรงขับที่ยิงในระยะเพียง สองถึงสาม เมตรทุกคนบนโตรกหินเห็นถนัดชัดตา ลอยบุ๋มกลางกระบาลของคชสารตัวนั้นทะลุเปิดเป็นรูขนาดลูกปิงปอง เนื้อหนังเศษกระดูกบนสมองและเลือดกระจัดกระจายขึ้นหน้าดูชม พร้อมๆกับเสียงโครมสนั่นเพราะเจ้าตัวสิ้นใจทันที ไอ้วันล้มช้างใหญ่ที่ย่องตอดไม้เอางาเสียบมันจากทางด้านหลังในนัดเดียว สิ่งที่มันทำต้องพึ่งทุกอย่างไหวพริบปฏิกิริยาตอบโต้การยิงอันแม่นยำใจกล้าบ้าบินและที่มันสามารถทำได้โดยไม่พลาดจนตนเองตายคงต้องถามว่าแขวนพระอะไรถึงได้ดวงดีป่านนี้ เปรี้ยงและเปรี้ยง และอีกสองเปรี้ยงติดจากสามมือสังหารบนโตรกหินก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน พลานหลานส่งกระสุนเจาะเข้าขมับไอตัวหน้าสุดจนสุดหน้าคว่ำงาค้ำดิน จ่ายศได้เป้าที่แสนจะเอื้ออำนวยซัดโป้งเหนือโคนงวงขึ้นไปหนึ่งฝ่ามือ ช้างเจ้ากรรมสะดุ้งวาบล้มตะแคงขาสั่นระริกเช่นกัน สำหรับบุญทรงเรียกว่าแต้มดีสุด ลูกซองแฝดในมือสังหารพลายเจ้าเล่ห์ไปอีกตัว ลำกล้องซ้ายเจาะเข้าที่ลูกตาเล็กหยีจนมันผงะ ตามด้วยลำกล้องขวาปล่อยกระสุนซ้ำเข้าจุดเดิมจนมันสิ้นฤทธิ์ หนึ่งคนต่อหนึ่งตัวคือสถานการณ์อันน่าตื่นเต้นที่เกิดขึ้นในวินาทีนั้น แต่นั่นเป็นเพียงชนวนสงครามเพื่อนสี่ตัวตายไปที่เหลืออีกไม่รู้เท่าไหร่จึงแหกป่าออกมา สองในจำนวนสามสี่ห้าที่ทยอยออกมาเรื่อยๆพุ่งชนโตรกหินราวกับมันพยายามทำให้พังคลืนลงมาให้ได้ และดูท่าว่าหากยังเป็นเช่นนี้ต้องสำเร็จแน่ มุมยิงสำหรับคนข้างบนไม่มีเพราะเงื้อมหินบดบังเห็นเพียงบั้นท้ายและปลายหาง จัดการตัวอื่นก่อนเลยไอ้สองตัวนั้นฉันเล่นมันเอง ไอ้วันตะโกนลั่นลุกพรวดยืนจังก้าเล็งและก็ยิงในเสี้ยววิ กระสุนลูกเก้าเกาะกลุ่มพุ่งเข้าทะลวงข้างโคนหางไอ้ตัวซ้ายมันแผดเสียงร้องลั่นหันกลับมาพร้อมกันสองตัว แน่ละปลอกต่อไปในรังเพลิงเป็นลูกโดดไอ้วันจำได้แม่น ซัดเปรี้ยงเข้ากลางเนินน้ำเต้าไอ้ตัวขวาแล้วซ้ำไอ้ตัวซ้ายซึ่งเจ็บอยู่ก่อนหน้าแล้วด้วยลูกเก้าในจุดเดียวกัน ในเวลาเพียงนาทีเศษไอ้วันทำแต้มทิ้งห่างเก็บช้างไปสามตัวแล้ว ไอ้วัน ไอ้วันระวัง พลานหลานตะโกนเตือนดังลั่น เมื่อเห็นว่ามีหนึ่งในโขลงช้างที่แตกแหกขบวนวิ่งตรงไปหาทางพรานหนุ่มด้านล่าง ช้าไปสำหรับการวิ่งหนีช้าไปที่จะเอี้ยวตัวหลบ งวงอันหนาและใหญ่โอบรัดร่างของไอ้วันชูขึ้นเพื่อเตรียมเหวี่ยงลงพื้นพร้อมๆกับปากกระบอกปืนในมือจี้เข้ากลางวางตา ความยาวของปืนและพันธนาการจากงวงเป็นอุปสรรค จำต้องเปลี่ยนวิธีถือ พานท้ายชี้ขึ้นฟ้า ทำมุมเฉียงเบี่ยงไปทางด้านขวาเล็กน้อย ตัวปืนพาดไหล่นิ้วโป้งขวาใช้เหนี่ยวไกมือซ้ายกำกระโจมดังกำด้ามเสียม ปืนแผดลั่นสองสามนัดซ้อนจนแทบจะเป็นเสียงเดียว หนึ่งจากเรมิงตันแปดเจ็ดศูนย์ของไอ้วันกับท่ายิงอันแสนประหลาด อีกหนึ่งมาจากพลานหลานที่ส่งกระสุนตัดก้านคอได้แม่นราวกับจับวางเพราะมันหันข้างให้พอดี ไอ้วันรอดคชสารสิ้นลมล้มโครม ตัวนี้เป็นของข้าโว้ย พลานหลานตะโกนหยอกเสียงดังก้องดังคนบ้า ไม่ไอ้ตัวนี้ฉันยิงได้ ไอ้วันก็เถียงกลับเช่นคนบ้าไม่ต่างกัน การสังหารเหล่าคชสารอย่างบ้าคลั่งของมนุษย์ตัวจ้อยเล่นเอาตัวอื่นๆสำเนียกได้ว่าขืนยังอยู่ต่อก็คงจะไม่รอดม้วนหัวม้วนหางกลับไปทิศทางเดิมที่ฝ่าออกมาหนีสุดชีวิตมนุษย์พวกนี้เล่นด้วยไม่ได้ง่ายๆ เพื่อนที่นอนตายอยู่เป็นหลักฐานได้อย่างดี คราวนี้ฉันขอบังเถอะ เจ้าสัววันชัยคำรามลั่นเพราะอัดอั้นได้แต่มองคนอื่นทำคะแนน ตวัดเวทบีมาร์ควี สามศูนย์ขีดศูนย์หก เล็งผ่านศูนย์เปิดด้วยความประณีต สิ้นเสียงปืนไอ้ตัวรังท้ายสุดหวบกระสุนเจาะเข้าหลังหูขวาทะลุตาซ้ายตายสนิท ศึกเรียกน้ำย่อยครั้งนี้ ทุกคน มีแต้มติดตัวกันทั่วหน้า ป่าแตกโครมครามห่างออกไปทุกทีทุกทีเวลานี้สถานการณ์แม้จะดูสงบลงแล้วแต่ในอกของแต่ละคนกลับลั่นโครมคราม เลือดในกายสูบฉีดจนหัวใจแทบจะระเบิด การถูกโขลงช้างบุกโจมตีชนิดแทบตั้งตัวไม่ติดและโต้กลับจนมันแตกพ่ายไปทิ้งซากเพื่อนร่วมโขลงไว้แปดตัว มันเกินกว่าที่จะมีมนุษย์คนใดทำให้ใจสงบลงได้โดยง่าย ไอ้วันเร่งปีนป่ายขึ้นมารวมกับทุกคนบนโตรกหิน อย่างไรมันก็เป็นคนมีเลือดมีเนื้อ ความกลัวตายย่อมมีอยู่ไม่ต่างกัน ทว่าที่พรานหนุ่มผู้นี้กระทำไปเมื่อครู่นั้นเรียกได้ว่าสร้างความตื่นตะลึงให้แก่คนอื่นๆไม่น้อยทีเดียว คิดได้ยังไงวะยิงถ่านั้น ไม่ได้คิด ไอ้วันตอบทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจทีมือมันไปเอง คำตอบซื่อๆของพรานหนุ่มที่เพิ่งตะโกนอย่างบ้าคลั่งซ้ำยังสังหารช้างสี่ตัวเล่นเอาพรานหลานผู้ตั้งกระทู้และคนอื่นๆและสบตากันไม่เชื่อหูตัวเอง คำว่าทำแทบไม่คิดส่งผลให้ผู้คนถึงแก่ความฉิบหายมาแล้วนักต่อนักเพิ่งจะมีวันนี้นี่เองที่คำคำนั้นเปลี่ยนบริบท ไอ้วันทำโดยไม่ทันคิด แต่มันกลับรอดชีวิตมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ จ่ายศมองมันด้วยความทึ่งนึกย้อนไปหากเป็นตนเล่าจะแก้ไขอย่างไร ในเมื่อต้องตกอยู่ท่ามกลางโขลงช้างนับสิบโดยมีเพียงมะเดื่อใหญ่ต้นเดียวเป็นที่กำบัง แต่ที่น่าสงสัยและจำเป็นต้องหาเหตุผลมาหักล้างให้ได้นั่นก็คือ พฤติกรรมของไอ้โขลงช้างจำพวกนั้น มองจากจุดที่ยืนอยู่เห็นได้ชัดเลยว่าพวกมันตะลุยป่ามาไกลไม่ต่ำกว่ากิโลเศษ เป็นไปได้หรือที่ระยะขนาดนั้นช้างป่าจะพากันมาโจมตีมนุษย์ เพราะเข้าใจว่า ล่วงล้ำอาณาเขตของมัน แน่ละเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ทางด้านของคณะสสกมลซึ่งเดินทางตามแผนที่ต่างก็สะดุ้งโหยงเมื่อได้ยินเสียงปืนแผดลั่นมาจากที่ไกลๆ ฟังดูราวกับเกิดสงคราม พวกไอ้เจ้าสัวหน้าโง่นั่นคงโดนเข้าแล้วกระมัง เสียงปืนลั่นละงมขนาดนั้น จะมีใครเหลืออยู่รอดสักกี่คนเชียว นั่นคือสิ่งที่สสกมลคิด มาทำอะไรกันที่นี่หรือท่านสส พลันก็ต้องสะดุ้งโหยงกันทั้งคณะเมื่อจู่ๆพุ่มสาบเสือสูงเทียมหัวด้านหน้าไว้ยวบ ใครคนหนึ่งก้าวออกมาพร้อมเอ่ยทักด้วยความเป็นกันเองสสกมลยิ้มกว้างทันทีเมื่อเห็นว่าบุคคลตรงหน้าคือใคร พรานทูล สวัสดีท่านสส พากันมาเสียไกลเชียวนะ <laughs> อยากได้พระพุทธรูปนั่นกับสมบัติมากมายที่อยู่ในนั้นละสิ พลานชลานามว่าพลานทูลถามรอยยิ้มบนใบหน้าเล่นเอาสี่จ่าทหารเร็วขนลุกโดยไม่มีสาเหตุ ไปกันเองถ้าจะลำบากฉันจะนำทางให้เอาไหมล่ะ ดีเลยสิเอาเลยพาไปเลยได้สมบัติมาฉันจะให้ส่วนแบ่ง จนพลานไม่ต้องเข้าป่าไปทั้งชีวิตเลยทีเดียวสสกมลบอกด้วยอาการลิงโลดยิ้มร่าทว่ากลับต้องยิ้มค้างเมื่ออีกฝ่ายตอบกลับเสียงเรียบอย่าเยือกเย็นพิกลซ้ำรูปประโยคยังฟังดูน่าสงสัยเป็นที่สุด ไม่จำเป็นหรอกส่วนแบ่งนะ เงินตราข้าวปลาอาหารไม่จำเป็นสำหรับพลานทูลผู้นี้อีกต่อไปแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป